Lifestyle ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบบคุณสำคัญกับการขายของยังไง ถ้าคุณอยากรู้นะครับ คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับ ผมอธิบายหรือบอกไปไม่ผิดครับว่า Lifestyle ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั้นมีผลอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อยอดขายของตัวคุณเอง คุณอย่าลืมนะครับว่าลูกค้าเขาไม่รู้จักคุณมาก่อน เขาไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณ เขาไม่รู้จักนิสัยใจคอคุณ พูดง่าย ๆ คือเขายังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณจะทำให้คุณสามารถขายดีมากขึ้น ขายปังได้มากขึ้น คุณจะต้องโพสต์ Lifestyle ของคุณ การใช้ชีวิตประจำวันของคุณลงไปในเพจขายของของคุณให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อเป็นเครื่องมือที่จะเชื่อมโยงตัวคุณกับลูกค้าของคุณให้รู้จักกันครับ ผมมีเทคนิคนะครับว่าถ้าคุณสามารถโพสต์ Lifestyle ของคุณให้ดูดี ดูมีความน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีโอกาสขายของได้มากเท่านั้น มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ครับคนเล่น Facebook เนี่ยเพื่อเสพความบันเทิง เสพรสนิยมอะไรบางอย่างถูกต้องไหมครับ ถ้า Lifestyle ของคุณเนี่ยมันไปโดนใจผู้เล่น Facebook แล้วเนี่ยยิ่งจะส่งผลให้ผู้เล่น Facebook เนี่ยเชื่อมั่นในตัวแม่ค้าหรือพ่อค้าออนไลน์มากขึ้น แล้วมีโอกาสที่จะซื้อของกับคุณ วันนี้ถ้าเขายังไม่สนใจในเสื้อผ้าของคุณ หรือเขายังไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้า เขาอาจจะยังไม่คิดถึงคุณครับ แต่วันใดวันหนึ่งเมื่อเขามีความจำเป็นต้องใช้เสื้อผ้า หรือเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ของที่คุณขายอยู่ เขาจะคิดถึงคุณทันที เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณกำลังสร้างเพจขายเสื้อผ้าออนไลน์อยู่ หรือสร้างเพจขายของอยู่ ผมแนะนำให้คุณโพสต์ Lifestyle ส่วนตัวของคุณลงไปในเพจของคุณด้วย เพื่อทำให้ลูกค้าของคุณรู้จักตัวตนของคุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันที่ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวคุณแล้วนะครับ เขาจะเป็นลูกค้าของคุณไปตลอด แม้ว่าคุณจะขายของแพงกว่าเจ้าอื่นเขานิดหน่อยก็ตาม ลูกค้าก็จะมี loyalty กับคุณ เพราะเขาดู Lifestyle ของคุณมาตลอด เขาดูความเป็นมาเป็นไปของพ่อค้าแม่ค้าคนนี้มาตลอดว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าขายอะไร วันนี้พ่อค้าแม่ค้าไปกินข้าวอะไร ไปโรงแรมที่ไหนมา ไปช้อปปิ้งที่ไหนมา เพราะเขาคุ้นเคยกับคุณ เขาคุ้นชินกับคุณ เขาย่อมมีแนวโน้มที่จะ F ของกับคุณ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าคุณจะสร้างเพจขายเสื้อผ้าให้ปัง ให้ขายดีให้ติด คุณควรจะโพสต์ Lifestyle ของคุณลงไปในเพจขายเสื้อผ้าของคุณด้วย และยิ่งถ้าเป็น Lifestyle ที่เวอร์วังอลังหรู ชวนให้น่าติดตามเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสที่ลูกค้าจะ loyalty กับคุณมากเท่านั้น ฉะนั้นนะครับกลับไปสำรวจหน้าเพจขายเสื้อผ้าของคุณเลยนะครับ ว่ามี Lifestyle ของคุณมากพอแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีรีบเติมโดยด่วนนะครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ เพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ทาง YouTube ก็มีนะครับ ชื่อช่องโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ใน ไอ จี ไลน์ แอดแล้วก็ TikTok มีแล้วเช่นกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ทุกๆวันพฤหัสและวันอาทิตย์เวลาแปดโมงเช้าครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้นะครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์